โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP Random นะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Carnival of Horror นะครับผม Obby นะฮะEscape the Carnival of Horror Obby ใช่นะครับผม <laughs> โอเคถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม กดเริ่มเกมร้อยเฮ้ยนี่คือเราจะแอบเข้า สวนสนุกเอ้ยเขาเรียกว่าไงนะ carnival carnival หมายถึงว่าอะไรนะ เทศกาลใช่ไหม หรือเปล่า carnival แปลว่าอะไร แต่ที่แน่ๆคือเรากำลังจะแอบเข้าอ้าวเราเข้ามาแล้วนะฮะ <laughs> โอเค ไปลุยนะฮะเราแอบเข้ามาในตอนกลางคืนนะครับผมแล้วตรงนี้มีใครอยู่เนี่ยสวัสดีพนักงานขายตั๋ว โย โอ้โหถ้าเป็นผมผมไม่เข้าตั้งแต่แรกนะครับเนี่ยเพราะว่าแค่เห็นพนักงานขายตั๋วก็ดูไม่น่าจะใช่ <laughs> ไม่น่าจะใช่ที่ดีๆเท่าไหร่นะครับผม โอ้ Carnival of Horror นี่มันหน้าเกมเลยนี่ว่าตรงที่เรากด play นะฮะตรงนี้อะไรเอ่ย ขายของเหรอโอ้69 Robux นะฮะ ไม่เอาไม่ซื้อแล้วนี้ขายอะไรขายตั๋ว5 บาทนะครับซึ่งเราไม่มีเงินเพราะว่าเรามาแอบเข้าตอนกลางคืน ผมว่ามันจะต้องแย่แน่ๆเลยล่ะนะฮะไม่ดีนะครับผมมาแอบเข้าสถานที่ ที่เขาเก็บตังค์นะครับโดยที่ไม่จ่ายตังค์แถมยังแอบเข้าตอนกลางคืนอีกต่างหากนะฮะเป็นคนที่ไม่ดีอะไรขนาดนี้เนี่ย ฮึบ ฮึบฮึบกระโดดข้ามโอเค ปูดปิดปูดปิด อันนี้ให้กดปุ่ม เพื่อ เปิดอันนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮะตรงนี้ เห็นควันข้างบนนะครับแสดงว่าต้องหมุน โอเคหมุนเลย อู้ที่นี่เหมือนจะเก่าน่าดูนะครับ หรือมันเป็น งานคานิวาล ที่แบบ ปิดตัวลงไปแล้วนะครับผมแต่จริงๆถ้าเป็นงานคานิวาลเวลามันปิดตัวเขาก็ต้องเก็บของกลับบ้านไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมอันนี้อะไร skip เหรอไม่ skip สิ อุ๊ยอะไรอะ อะไรวิ่งผ่านหน้าเมื่อกี้ ฮะ เมื่อกี้อะไรวิ่งผ่านหน้า อะไรอ่ะ เฮ้ย no ตัวตลก เฮ้ย มีคานิวาก็ต้องมีตัวตลกของคู่กันแต่ตัวตลกหน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตร เดี๋ยว อย่าตามมา <laughs> แล้ว ผิดทาง เฮ้ย ตัวตลกติดบั๊กแป๊บนึงนะ ทางตรงนี้ทางปลอมทุกคน แล้วตัวตลกติดบั๊กไปละ คือเมื่อกี้เขาบอกให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เฮ้ย แต่ว่ามันไม่เห็นมีอะไร แสดงว่าห้ามเชื่อลูกศรทุกคน ห้ามเชื่อลูกศรในแมปนี้นะครับ ลูกศรคือ กวนเราแหละ เมื่อกี้มันบอกให้เราไปอีกทาง พอเรากลับไป พอเราไปอีกทางแล้วเราแบบ หลงทางนะครับ ใช่ พอเราไปอีกทางแล้วทางมันตันเราต้องย้อนกลับทางเดิมเมื่อกี้ เราเชื่อลูกศรที่นี่ไม่ได้นะครับ ลูกศรที่นี่มันไม่เหมือนกับแมปอื่น แมปอื่นลูกศรมันจริงใจ แมปนี้ลูกศรไม่จริงใจนะฮะ ห้ามเชื่อลูกศรเด็ดขาดเลยนะเนี่ย ต้องวิ่งตามสัญชาตญาณนะฮะ โอเคเพราะเมื่อกี้เราโดนหลอกไปแล้ว แต่ตอนนี้เราก็ยังคงเชื่อลูกศรอยู่ดีเพราะมันเป็นทางเดียวที่ขึ้นได้ อู้ม้านั่ง ไม่ใช่ม้านั่งสิม้าหมุนนะฮะ เฮ้ยนี่มันเพลงในนี้นี่นะทุกคน ทุกคนเคยเล่นปะ นะครับ เพลงในเกมนะครับผมมันเป็นเกมไอ้นี่ เกมบอยอ่ะ เกมสมัยก่อนเกมตลับนะครับแฟมิคอมอ่ะนะฮะ เกมสวนสัตว์อ่ะ เกมสวนสัตว์ที่เราจะขี่สิงโตนะครับผมกระโดดข้ามห่วงไฟ ตืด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  <laughs> ผมจำได้ผมเคยเล่น <laughs> แทนที่จะน่ากลัวแต่ผมดันตื่นเต้นทุกคนว่าผมได้ฟังเพลงที่ผมไม่ได้ยินมาตั้งนาน นะฮะ รู้สึกดีมากๆเลย เราต้องไปทางนี้ใช่ไหม Open the door ไปกันเลย ปึ๊บที่นี่ที่ไหนแล้วเนี่ย อุ้ย ใครอะ อะไรเนี่ย ประตูกระจก ประตูกระจกทุกคน ยากอยู่เอ้ย เมื่อกี้เข้ามาแล้วออกไม่ได้ เอ้ยประตูกระจก ทางไหนคือทางที่แท้จริง ทางนี้ไม่ใช่ผมเอาหน้าถูไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะหวังว่าจะไม่มี ตัวตลกมาตอนระหว่างที่ผมกำลังเอาหน้าถูอยู่นะแต่ว่าเขาตามมานะฮะ ไปทางไหนละเนี่ย ยากเลยงานนี้ผมว่าต้องไปทางนั้นแหละทางที่มันมีคนอุ้มกันนะฮะคิดว่า เอ๊ะ ติดหมดเลยอ่ะ มองยากมากเลยนะเนี่ย คือ อ๋อตัวนี้จะมองเห็นแขนตัวเองอยู่นะฮะบางจุด อ่าฮะ เราต้องเดินเอาตัวไถไปทุกคน ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ แล้วทางไหนคือทางที่แท้จริงอ๋อ นั่นน่ะสิ ไม่ใช่ เอ๋ ผมหลงทางทุกคนผมหลงทางช่วยผมด้วย ผมเป็นผู้ประสบภัย เมื่อกี้มันวาร์ปมา เฮ้ย มันยังอยู่ในนี้หรอ มันยังอยู่ในนี้หรอ ที่บอกจากที่ดีเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้น่ากลัวอ่ะตาย โอเค เฮ้ย ผมลนจนผมตายเลยนะฮะ เซ็งเช้าอะ อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมหลบได้แล้วนะผมไม่โดน ฮึบ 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 ฮึบเออ วู้ เซ็งชะมัด เมื่อกี้เราหลบได้แล้วแต่เราโดนอยู่ดีทุกคน ฮึบอุ้ยวะ โอ้โหย ด้วยความกลัวมากเกินไปนะฮะ เฮ้อ ชึบชับชึบอ้ว ฟึบ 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 อ่ะฮะลองไปทางนี้ ฟึบ ฟึบ ฟึบโอเค ฟึบ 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 ฟึบอ่ะฮะ โอเคมาแล้ว อุ้ยน่ากลัวดีจริงๆแบบนี้นะฮะ เฮ้อมันน่ากลัวตรงกระจกอ่ะผมสะดุ้งเลยทุกคน นะฮะ อยู่ก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ตรงกระจกไอเนี่ย กระจกเป็นลายๆอ่ะนะฮะ โอเค escape อ้าว เอ๋อุ้ยเราโดนลมแก๊สนะครับ แก๊สอะไรเนี่ยแก๊สตดหรือว่าแก๊สยาสลบหรือแก๊สแบทแมนนะครับแก๊สในหนังแบ็คแมนที่พอโดนดมเข้าไปแล้วจะมองเห็นภาพหลอนโอ้ ภาพหลอนตอนนี้เรามาอยู่ในภาพหลอนแล้วหรือว่าเราอยู่ในฝันวะ นะฮะ เฮ้ยวู้วิ่งไวได้รับพลังวิ่งไวนะฮะนี่คือตอนนี้เรากำลังหลับอยู่ใช่ไหมแล้วก็ฝันว่ามาเล่น parkour obby ในนี้นะฮะแล้วในตัวจริงๆเราอาจจะโดน เขาเรียกไง โดน ตัวตลกกำลังโซยอยู่ก็ได้แบบกินเราอยู่ <laughs> ในระหว่างที่เราฝัน <laughs> เฮ้ย เราต้องเรียกออกจากฝันโดยด่วนเลยทุกคน นะฮะผมไม่อยากโดนกินในระหว่างที่ฝันอยู่ ไปกันดีกว่า ต้องรีบเลย เดี๋ยวทางนี้เพราะว่าตรงเมื่อกี้มันน่าจะกระโดดไม่ถึงนะฮะ ฮึบ ฮึบอมยิ้ม อมยิ้มอมแด้วดูด อมแด้วดูดอึ๊บ เอาชึบเอาชึบ โอเคที่นี่ที่ไหนเนี่ยมีกระต่ายไม้ด้วยทุกคน กระต่ายสักไม้โอ้ยอะไร ทำไมอ๋อ ห้ามโดนใช่ไหมครับเนี่ยห้ามโดนไม้ที่มันเป็นไม้พวกนี้นะฮะ ต้องไหลตามรูไปเรื่อยๆ โอเคเข้าใจละอ่ะฮะ อ้าว ยังอยู่ในฝันอยู่ กลับมาที่เดิม อะไรครับเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละที่คนละที่ ผมหลอนเองเพราะประตูมันเหมือนกันทุกคน ประตูมันบานเดียวกันผมเลยนึกว่าเป็นที่เดิม ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วทุกคนตอนนี้ เราอยู่ที่ใหม่ อันนี้ห้ามโดน ไอ เข็มนาฬิกาเนาะ นะฮะ เออตอนแรกผมหลอนเลยทุกคนผมนึกว่าเรา กลับมาที่เดิม อู้นี่ไงนี่ไงเกิดแล้วอุ้ยเรายังไม่ตายเรายังไม่โดนกิน นะฮะ โอเคเราออกมาแล้วเราออกมาแล้ว เราออกมาแล้ว อันนี้อะไรเอ่ย ปั่น generator ฮะ ทำอะไร จะต้องทำอะไรขึ้นตรงนี้เหรอ เอ๊ะเราจะต้องทำอะไรทุกคน ขึ้นตรงนี้เหรอ เราจะต้องทำอะไรวะ ทำไมนายไม่แนะนำเราในเวลาที่เราอยากให้นายแนะนำอ่ะ นั่นน่ะสิ เราจะต้องไปเปิด power นะฮะ QR อ๋อฆ่าคนในเซิร์ฟเหรอ ต้องหา power เหรอทุกคน เมื่อกี้มันบอกว่ามันไม่มีพลังงานนะฮะ อ่าฮะ แล้วพลังงานอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ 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 หาตั้งนานเนี่ย โอเค โอเค เปิดพลังงานนะฮะ มันมีเส้นบอกอยู่ทุกคน แต่ผมไม่ได้ดูเส้นเพราะว่าเส้นมันแคบมากเลยนะฮะ อ่าฮะ เปิดแล้ว ขึ้นตรงนี้เหรอ เอ อ๋อ นี่ มีทางตกลงมาทุกคน ตอนแรกตรงนี้ขึ้นไม่ได้ แต่พอเราเปิดพลังงานแล้วมันตกลงมานะฮะ ฮึบ อ่าฮะ ขึ้นไม้ตรงนี้ อ๋อ ไม่ใช่ ไม้ตรงนี้พัง อ่าฮะ ขึ้นตรงนี้ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ เรา zipline ออกไป นะฮะ แล้วหนีออกจาก carnival งั้นเหรอ โดยปลอดภัยงั้นเหรอ จริงเหรอ แล้วตอนเราสลบเราไม่โดนเจ้าตัวตลกทำอะไรเลยเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ คงไม่หรอกมั้ง ผมก็ไม่รู้เลยผมตายไปแล้วแล้วนี่เป็นวิญญาณที่หนีออกมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าจบแล้วนะครับ นี่เป็น shop ขายของอุ้ยแต่เขาไม่ขายของเกี่ยวกับตัวตลกเลยทั้งที่มี shop เอางงเลยดิ เฮ้ยกะว่าจะซื้อเสื้อตัวตลกกลับบ้านสักตัวแต่ไม่มีนะฮะ เฮ้ยโอเคเป็นไงบ้างครับผมสำหรับแบบนี้นะฮะ เฮ้ย Escape the Carnival of Horror Obby นะครับผมก็สนุกดีนะครับ มี jump scare มาด้วยนิดหน่อยๆนะ ถึงแม้ตัวตลกจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ jump scare ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่นะครับ เพราะมันออกมาตอนเรา ไม่รู้ตัวไม่ทันตั้งตัวนะครับผมนิดหน่อยนะครับ ก็ตกใจนิดหน่อยอ่ะ